เข้าไทยมกรา66 ฉีดวัคซีน 2 เข็ม และซื้อประกัน เห็นชอบแล้ว แต่ไม่รู้เริ่มวันไหน คือข่าวนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ ว่าจะเริ่มวันไหน คือถ้าดูตามเนื้อหาหมดเนี่ย เหมือนกับว่าจะเอาจริง เพราะว่าบอกว่าเห็นชอบแล้ว แต่มีขาดอยู่อย่างเดียวยังไม่ระบุวัน เพราะว่าตามเนื้อหาก็คือจะใช้มาตรการนี้เท่าเทียมทุกชาติ เขาใช้คำว่าเน้นเลยเท่าเทียมทุกชาติ คือแล้วทำไมต้องมาเท่าเทียมทุกชาติ <laughs> ในเมื่อชาติอื่นเขาก็ได้อิสระกันมาก่อนหน้านี้ แถมยังไม่เลือกปฏิบัติด้วยนะ ใช้คำนี้อีก ก็เป็นผลพวงหลังจากที่จีนประกาศว่า ไม่มีซีโร่โควิด จะเปิดให้คนจีนออกมาเที่ยวได้ ซึ่งมาตรการของเรานี่ค่อนข้างจะสวนทางกับทาง จริงๆมันก็สวนทางตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ ก็คืออย่างทางยุโรปเนี่ย หรืออเมริกาหรือออสเตรเลียเขาก็เป็นมาตรการเจาะจงไปที่นักท่องเที่ยวจีนอย่างเดียวเลย ว่าอาจจะต้องฉีดวัคซีนตามนี้หรือตรวจโควิดหรืออะไรก่อนเข้า แต่ของเราบอกว่า เราจะใช้มาตรการนี้เท่าเทียมกันหมด ไม่ได้เลือกว่าเลือกปฏิบัติกับจีนฝ่ายเดียว ก็ขอเอาข่าวจากอันนี้เพราะว่าให้รายละเอียดได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ก็มีจากทางการด้วย เดี๋ยวลิงก์ทุกอันจะลงไว้ใต้วิดีโอ ออกข้อแนะนำให้นักท่องเที่ยวจากทุกประเทศ ซื้อประกันครอบคลุมโควิด -19 ก่อนเข้าประเทศ แปลกจริงๆไม่มีวี่แววเลยก่อนหน้านี้ว่าจะอยู่ดีๆจะวนกลับมาตรการ คืออันเนี้ยเป็นการประกาศจากสาธารณสุขอย่างเดียว ตามขั้นตอนแล้วก็ต้องไปครม.แล้วปกติเมื่อก่อนก็มีไอ้อะไรนะจำชื่อไม่ได้ละสบคแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วยังไงครม.เสร็จก็เริ่มเลยหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูเรื่องครม.นั่นแหละ ก็คำพูดก็มาจากรัฐมนตรีสาธารณสุขเจ้าเก่าอีกตามเคย บอกว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยการปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวต่างประเทศทั่วโลกควรใช้มาตรฐานเดียวกันไม่มีการแบ่งแยกจำเพาะเจาะจง หรือพูดง่ายๆว่าเหวี่ยงแหนั่นเอง เมื่อไทยเนี่ยมีนโยบายเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจเนี่ยกรมควบคุมโรคก็มีการวางมาตรการต่างๆโดยปราศจากความกดดันใดๆจากฝ่ายรัฐบาลให้คำนึงถึงเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่คำนึงถึงเรื่องอื่นเลย นะแต่ตอนจะเปิดเนี่ยก็พูดเรื่องเศรษฐกิจอยู่นะแต่ตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวอย่าเอาแต่เศรษฐกิจอย่างเดียว ทีนี้ก็จะเท่าเทียมกันทุกประเทศคือไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะปฏิบัติแตกต่างกันในแต่ละประเทศที่จะทำให้เกิดความยุ่งยาก แล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ยก็ใช้มาตรการเดียวคือมาตรฐานของประเทศไทยถือเป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่นไม่ใช่ทำตามข้างนอก แต่ของเราก็มีของเรามาตรฐานการแพทย์สาธารณสุขของไทยถือว่าเป็นแบบอย่างด้วยซ้ำต้องมั่นใจเรื่องนี้ เข้าเรื่องเลยคณะกรรมการวิชาการเนี่ยก็บอกว่าเพื่อเตรียมรับผู้เดินทางจากประเทศจีนดังนี้ 1 คือตรวจเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนโควิด -19 และกำหนดให้ผู้เดินทางซื้อประกันสุขภาพเดินทางระยะสั้นที่ครอบคลุมการรักษาโควิด -19 ก่อนเดินทางเข้าประเทศไทย ในนี้พูดถึงแต่จีนใช่ไหมแต่เขาพูดตอนต้นว่าที่ทำให้เราชวนงงว่า เท่าเทียมกันทุกประเทศ ทีนี้เพื่อนๆฟังเราก็อาจจะงงว่าเอาเขาก็พูดถึงแต่จีนไม่ใช่เหรอแต่ว่าในทางการสื่อสารเนี่ยอย่างอันเนี้ย PR Thai Government เนี่ย ก็มีเนี่ยไอภาษาอังกฤษตัวเนี้ย Thailand guarantees equal treatment for foreign visitors ก็จะปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกับนักเดินทางต่างชาติทุกคนและข้างล่าง requirement สิ่งที่ต้องการ at least two dose vaccination ก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็ม และนี่ health insurance cover COVID-19 ก็คือประกัน เท่าเทียมไง equal เท่าเทียมไงก็คือวัคซีน2เข็มกับประกัน <laughs> อันเนี้ย ถ้าเกิดจะเอาแต่จีนอย่างเดียวแล้วทำไมมีรูปภาพพวกนี้โผล่มาจาก PR Thai Government อ๋อมีภาษาไทยของ ยังอยู่นะเพจนี้ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 ก็เนี่ยสธ.จุดเตรียมมาตรการป้องกันโควิดรับนักท่องเที่ยวทุกชาติเท่าเทียมเน้นเลย วางแผนรับมือได้อย่างเป็นระบบฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มและมีประกันสุขภาพไม่ระบุชื่ออีกแล้ว แต่สำหรับ Thailand Pass นั้นทำไมเว็บยังอยู่ อันนี้ชักจะแสยงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดใช้งานสำหรับ Thailand Pass เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็จะอ้างว่ามี Thailand Pass เพื่อไว้ตรวจวัคซีนกับประกันแล้วตอนนี้คือตรวจกันยังไงอ่ะอ๋อให้เจ้าหน้าที่ยืนตรวจกันเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็มาสุดท้ายที่อันนี้นะครับของทางการเนี่ยสำนักสารนิเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็อันนี้อาจจะกึ่งคิดนิดนึงเนี่ยคำพูดเขาก็งงไปงงมาใช่ไหมยึดเท่าเทียมทุกชาติหากประเทศใดมีเงื่อนไขตรวจ PCR ก่อนกลับต้องซื้อประกันสุขภาพครอบคลุมโควิด -19 ถามว่า ถ้าเป็นเงื่อนไขว่าประเทศไหนเนี่ยที่นักท่องเที่ยวมาไทยแล้วตอนขาจะกลับประเทศตัวเองต้องตรวจโควิดก่อนกลับเนี่ยนะ แสดงว่าคุณต้องไปรู้มาตรการเขาหมดเลยดิ ถูกไหมแต่ในทางปฏิบัติแล้วเขาจะไปศึกษามาตรการขากลับของประเทศอื่นทำไมอ่ะ ก็แสดงว่าเขาน่าจะต้องประกาศให้ใช้เท่าเทียมกันหมดแล้วแหละหมายถึงถ้าเขาจะทำนะ ก็อย่างที่บอกนะครับยังไม่ระบุวันแต่เชื่อว่าถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวสักพักมีโวยวายละจากพวกเอกชนต่างๆเขาจะต้องโวยวายแน่นอนเอ้า อุตส่าห์เสรีก่อนหน้านี้แล้วก็ถ้าต้องมีแบบนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะลดจำนวนนักท่องเที่ยวทันที เนี่ยที่บอกว่า เคาะมาตรการรับนักท่องเที่ยวยึดหลักเท่าเทียมทุกชาติผู้เดินทางต้องรับวัคซีนโควิดอย่างน้อย2เข็ม หากประเทศต้นทางมีเงื่อนไขผลตรวจเป็น RT-PCR ก่อนกลับต้องซื้อประกันสุขภาพที่ครอบคลุมโควิด -19 เพื่อไม่ให้เป็นภาระ ไม่ให้เป็นภาระของใครไม่รู้เขาคงหวังดีมั้งเพราะว่าถ้าตรวจโควิดก่อนกลับประเทศตัวเองแล้ว คือตรวจที่ไทยอะนะ ที่ว่าต้องตรวจที่ไทยแล้วก็ผลเป็นลบก่อนกลับใช่ไหมแต่ถ้าเกิดตรวจที่ไทยแล้วเกิดเป็นบวกขึ้นมาอย่างเงี้ยอ้าวมีประกันแล้วไงก็จะได้เขารับการรักษา ตามประกันที่ซื้อมาไง หรือเขาอาจจะไปรู้ล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจีนก็ต้องกำหนดให้เดี๋ยวคนของตัวเองเนี่ยอยากจะออกก็ออกแต่ว่าก่อนกลับก็ต้องตรวจโควิดก่อนกลับเข้าประเทศจีนนะ ที่อย่างนี้แหละเราก็ เตรียมเลยครับ ออกเงื่อนไขนี้เพื่อแล้วก็ต้องบอกว่าให้เท่าเทียมกันทุกชาติด้วยเพื่อให้ทางพี่ๆที่จะมาเนี่ยเขาจะได้ไม่รู้สึกแบบว่าเขาเป็นแกะดำไงว่าเอ้ยให้เขาซื้อประกันอยู่เจ้าเดียวงั้นเดี๋ยวเราบอกว่าให้ซื้อให้เท่าเทียมกันหมดเลย กระโดดมาตรงนี้ การประชุมของพวกนี้ในวันนี้เนื่องมาจากว่าเดี๋ยววันที่8มกราเนี่ยทางการจีนจะอนุญาตให้ประชาชนเริ่มออกนอกประเทศได้ซึ่งไทยก็เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกรวมถึงจีน หรือว่าถ้าจะเริ่มใช้คือ8มกรา <laughs> โอ้โห แล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยซึ่งทางอาจารย์แพทย์ต่างๆมีความเห็นตรงกันว่าให้ปฏิบัติตามแนวทางโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังและปฏิบัติกับผู้เดินทางจากทุกประเทศอย่างเท่าเทียมตกลงอาจารย์แพทย์ต่างๆนี้เป็นคนคิดนะว่าให้ทำกับทุกประเทศอย่างเท่าเทียม จริงๆแล้วต้องเอาตามความเสี่ยงไม่ใช่หรือก็ประเทศอื่นเขาก็เดินทางกันมาหลายเดือนแล้วไงเดินทางเข้ามาเนี่ย ฉะนั้นที่ประชุมเห็นชอบแนวทางก็คือย้ำอีกรอบก่อนเข้าไทยให้นักเดินทางฉีดวัคซีนโควิดอย่างน้อย2เข็ม หากมีอาการป่วยทางเดินหายใจควรเลื่อนการเดินทางและรักษาให้หายก่อน และหากประเทศใดมีข้อกำหนดให้ผู้เดินทางต้องตรวจโควิดเป็นลบก่อนกลับเข้าประเทศต้องให้ซื้อประกันสุขภาพที่ครอบคลุมการตรวจรักษาโควิด -19 เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพหากตรวจพบเชื้อก่อนกลับ ครับก็คือถ้ามองมุมหนึ่งคือก็คนที่ต้องตรวจโควิดก่อนกลับมาเขาถึงจะต้องซื้อ ถามว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก่อนเข้าเนี่ยจะไปควบคุมใครไม่ให้ซื้อได้ยังไงก็มีแต่ต้องเหวี่ยงแหนั่นแหละ หรือจะกลับมาใช้ Thailand Pass อีกเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเอาอ้าง Thailand Pass เป็นตัวตรวจสอบทั้งวัคซีนทั้งประกัน นะถ้าบอกว่าจะไม่ใช้ Thailand Pass ก็เหลืออย่างเดียวคือทุกคนเลย แต่ก็พอลงเครื่องก็ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจครับแล้วก็ส่วนมาตรการหลังจากที่เข้ามาในไทยแล้วเนี่ยเหมือนเดิมครบถ้วนเลยนะ นะเมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้ก็อย่างนั้นนะก็คือให้ผู้เดินทางป้องกันตนเองตลอดเวลาอย่างเช่นสวมหน้ากากในที่สาธารณะ ล้างมือแล้วก็ หากมีอาการก็ตรวจ ATK แล้วก็ หากเดินทางออกนอกประเทศไทยและประเทศปลายทางมีนโยบายตรวจคัดกรองก่อนเข้าประเทศแนะนำให้พักในโรงแรมชาพลัส ซึ่งมีบริการตรวจเชื้อโควิด -19 โดยสถานพยาบาล สิ่งที่เราต้องรอดูกันต่อไปก็คือหลังจากนี้มีโวยวายไหม แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้บอกว่าจะเริ่มวันไหนถ้าบอกว่าเริ่มวันเดียวกับที่จีนปล่อยคนออกนอกประเทศเนี่ยก็กลายเป็นว่ากระทันหันมากแล้วก็เกิดมีใครไม่ได้ซื้อก่อนเข้ามาแล้วจะว่ายังไง ครับคือเราดูความวุ่นวายเราดูว่าจะทำจริงไหมเพราะว่าทางสื่อที่ให้ดูแล้วไงภาษาอังกฤษเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยไม่ระบุชื่อประเทศเลยอ่ะเหมือนกับว่าทั้งวัคซีน2เข็มแล้วก็ประกันนี้จะต้องซื้อหมดเลยอย่างเงี้ย ครับก็เราดูความชัดเจนหลังจากนี้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังครับ